สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้กลับมาพบกับครูนุสุคนปานแดงค่ะ จากโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมค่ะ ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของอิเหนานะคะ ตอนศึกกะหมังกุหนิงต่อจากเมื่อคาบที่แล้วค่ะ เมื่อคาบที่แล้วนะคะ เราพูดไปถึงตอนที่อิเหนานะคะ ได้รับสารจากท้าวกุเรปันค่ะ และท้าวกุเรปันนะคะ ก็สั่งว่าให้อิเหนายกทัพนะคะ ไปช่วยท้าวดาหานะคะ ทันทีนะคะ แต่ว่าใจของอิเหนาเองค่ะ ก็ยังคิดถึงนะคะ หรือยังห่วงหากับนางจินตลาแล้วก็ชายาทั้งสองอยู่นะคะ จึงเข้าไปลานางจินตลาค่ะ เรามาดูต่อกันค่ะ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อนะคะ อิเหนาเข้าเฝ้าระตูหมันหยาและถวายบังคมลาค่ะ เมื่อนั้นระตูผู้ผ่านหมันหยา ทั้งประไหมสุรีศรีโสภา ฟังราชนัดดาก็อาวรณ์ต่างองค์อำนวยอวยชัย เจ้าไปให้เป็นสุขสโมสร อันเหล่าอาสัตดัสกร จงพ่ายแพ้ฤทธิรอนพระหลานลักษ์ ตรงนี้นะคะ พูดถึงว่าก่อนที่อิเหนาเนี่ยจะไปเมืองดาหานะคะ ก็ได้เข้าเฝ้าค่ะระตูหมันหยานะคะ และก็ได้พบกับประไหมสุรีนะคะ ซึ่งประไหมสุรีของเมืองหมันหยาเนี่ยก็เป็นน้องสาวนะคะ ประไหมสุรีเมืองกุเรปัน นั่นก็คือมารดาของอิเหนานั่นเอง เพราะฉะนั้นอิเหนาก็มีศักดิ์นะคะ เป็นหลานของประไหมสุรีเมืองหมันหยาค่ะฟังราชนัดดาก็อาวรณ์นะคะ ตรงนี้ก็เมื่อได้ฟังหลานนะคะ ก็รู้สึกเป็นห่วงค่ะ แต่ต่างองค์อำนวยอวยชัย เจ้าไปให้เป็นสุขสโมสรนะคะ แล้วก็ได้อวยพรให้อิเหนานะคะ ออกไปรบนะคะ แล้วก็ได้ชัยชนะกลับมาค่ะ อันเหล่าอาสัตดัสกรนะคะ อาสัตก็คือไม่ซื่อตรง ส่วนดัสกรก็คือศัตรูนั่นเองค่ะ บอกว่าให้ศัตรูนั้นพ่ายแพ้นะคะ พระหลานรักค่ะ ก็คืออิเหนานั่นเองค่ะ ขอให้ได้รับชัยชนะกลับมาค่ะ อิเหนากรีธาทัพไปกรุงดาหาค่ะ ขึ้นเกยกิรินีนะคะ เกยก็คือที่สำหรับกษัตริย์เสด็จขึ้นช้างทรงหรือม้าทรงนะคะ ส่วนกิรินีก็คือช้างเพศเมียนั่นเองนะคะส่วนทิศพายัพค่ะ พายัพก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ขึ้นเกยกิรินีที่ประทับผันพักสู่พายัพทิสานะคะ ก็หันหน้าทัพนะคะ ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ พร้อมหมู่อำมาตย์มาตยา โหราธิบดีชีพราหมณ์นะคะ มีทั้งหมู่อำมาตย์นะคะ มีทั้งโหราธิบดีด้วย แล้วก็พราหมณ์ด้วยนะคะ พอได้สุภฤกษ์ก็ลั่นฆ้อง ประโคมคึกกึกก้องท้องสนาม ประโรหิตนะคะ ประโรหิตก็คือปุโรหิตนั่นเอง ผู้ที่ทำหน้าที่นะคะ เป็นพราหมณ์ในการทำพิธีนะคะ ฟันไม้ข่มนาม นักเรียนคงเคยได้ยินนะคะ ฟันไม้ข่มนาม เป็นพิธีกรรมเพื่อบำรุงขวัญทหารค่ะ ก็จะใช้นะคะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ที่มีชื่อนะคะขึ้นต้นเหมือนกับฝั่งของศัตรูค่ะแล้วก็เอามาฟันค่ะเพื่อเป็นการเรียกขวัญให้กับทหารนะคะทำตามตำราพิชัยยุทธค่ะและนี่ก็คือนะคะหนึ่งในพิธีกรรมนะคะก่อนที่จะออกรบเนี่ยตามตำราพิชัยยุทธเลยนะคะทัพหน้าทัพหลวงทัพหลังพร้อมพรั่งตั้งโห่อึงอุดนะคะอึงอุดคือเสียงดังมากนะคะก็คือเป็นการเรียกขวัญค่ะส่งเสียงดังนะคะทหารทั้งกองทัพส่งเสียงดังเพื่อเรียกขวัญกำลังใจค่ะทหารโบกธงทองกระบี่ครุฑนะคะฝรั่งจุดปืนใหญ่ให้สัญญาณนะคะมีการจุดปืนใหญ่เพื่อเป็นสัญญาณว่าทัพกำลังจะเดินไปแล้วนะคะชีพ่อก็เบิกโขลนทวารนะคะชีพ่อก็คือพราหมณ์ผู้ทำพิธีค่ะเบิกโขลนทวารโขลนทวารก็คือประตูป่าเพื่อเป็นสิริมงคลขณะออกศึกนะคะก็มีการทำพิธีเรียกขวัญค่ะก่อนออกศึกนะคะ โอมอ่านอาคมคาถานะคะโอมอ่านอาคมคาถาพราหมณ์เนี่ยก็มีการอ่านคาถาก่อนที่เราจะออกศึกไปเสด็จทรงช้างที่นั่งหลังคาคลาเคลื่อนโยธาทุกหมวดกองนะคะตรงนี้ก็ก่อนที่จะออกทัพเนี่ยก็มีการทำพิธีต่างๆนะคะนี่ก็เป็นพิธีนะคะที่ทำให้เราเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะออกทัพเขาทำอย่างไรกันบ้างนะคะ ครั้นออกมานอกนคเรศพระทรงเดชเศร้าสร้อยละห้อยให้เหลียวหลังตั้งตาดูเวียงชัยหฤทัยหวั่นหวั่นถึงกัลยานะคะเมื่อออกเดินทางมาเนี่ยแต่ว่าใจเนี่ยก็ยังพะวงนะคะแล้วก็ยังเป็นห่วงนางอันเป็นที่รักอยู่นะคะก็ยังรู้สึกหวั่นหวั่นค่ะแล้วก็คิดถึงกัลยาคิดถึงภรรยานั่นเองโอว่าเจ้าดวงยี่หวาพี่นะคะดวงยี่หวาก็คือดวงใจนะคะดวงใจของพี่เนี่ยป่านนี้จะคร่ำครวญหวนหาใครจะปลอบโฉมงามสามสุดานะคะสามสุดาในที่นี้ก็ได้แก่นางจินตรานะคะนางสการวาตีแล้วก็นางมายารัศมีค่ะแต่พอพาใจเศร้าบรรเทาคลายนะคะใจนี่ก็ยังเป็นห่วงทั้งสามนางอยู่นะคะลมหวนอวนกลิ่นสุมาลีเหมือนกลิ่นผ้ายาหยีซึ่งเปลี่ยนมานะคะยาหยีตรงนี้ก็คือยอดรักค่ะแววเสียงสำเนียงบุหรงร้องนะคะบุหรงในที่นี้ก็คือนกค่ะได้ยินเสียงนกนะคะว่าเสียงสามนิ่มน้องเสน่หานะคะได้ยินเสียงก็คิดว่าเป็นเสียงของน้องทั้งสามคนเรียกหานะคะเพราะว่าใจของอิเหนาเองเนี่ยยังคิดถึงนะคะชายาทั้งสามอยู่ค่ะ พระแย้มเยี่ยมม่านทองทัศนาเห็นแต่ป่าพุ่มไม้ใบบัง เอนองค์ลงอิงพิงเขนยกรเกยก่ายพักทวินหวังรถรักร้อนรนพ้นกำลังชลนัยไหลหลั่งลงพรั่งพรายนะคะชลนัยก็คือน้ำตานะคะเมื่อพระองค์เนี่ยนะคะเปิดม่านมาดูก็เห็นแต่ป่าเห็นแต่พุ่มไม้นะคะก็รู้สึกคิดถึงค่ะคิดถึงทั้งสามชายานะคะแล้วก็เอนองค์พิงเขนยเขนยก็คือหมอนนะคะแล้วก็เอามือนะคะก่ายหน้าผากนะคะเพราะว่าคิดถึงนั่นเองนะคะและท้ายที่สุดก็น้ำตาไหลค่ะรู้สึกเศร้าเป็นอย่างมากในช่วงนี้ค่ะ ประสันตาพี่เลี้ยงเห็นอิเหนาไม่สบายใจนะคะจึงเสแสร้งชวนคุยเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ว่างามไม่เหมือนที่ใดที่เคยได้พบและว่าถ้าหากกลับไปเนี่ยจะทูลเชิญพระชายาทั้งสามพระองค์ของอิเหนาเนี่ยแล้วก็บอกว่าให้อิเหนาพามาเที่ยวนะคะเพื่อให้อิเหนาเนี่ยรู้สึกว่าคลายความคิดถึงลงบ้างค่ะพออิเหนาถามว่าป่านั้นอยู่ตรงไหนประสันตาจึงตอบว่าบัดนั้นประสันตาแสนกลคนขยันทำตกใจทูลองค์พระทรงทันค่าสำคัญมั่นคงอยู่ดงนี้ด้วยช้างบาทย่างทีสะเทินนะคะย่างทีสะเทินก็คือการเดินของช้างนะคะที่เดินอย่างรวดเร็วค่ะเดินเกินตำบลมาพ้นที่เขาว่าดงหน้าก็ยังมีถึงจะชี้เชิญให้ทัศนานะคะตรงนี้เนี่ยแสดงว่าประสันตาเนี่ยนะคะหลอกกับอิเหนานะคะเพื่อให้อิเหนาเนี่ยคลายกังวลลงนะคะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีป่าที่สวยงามหรือน่าอัศจรรย์ใจขนาดนั้นนะคะแต่ก็บอกว่าเราเดินเลยมาแล้วแหละเพราะว่าช้างเดินไวนะคะเดี๋ยวถ้าเจอเนี่ยเขาบอกว่าป่าหน้าก็มีเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะคะ
เมื่อนั้นพระโฉมยงวงอสัญญแดหวานะคะ อสัญญแดหวาในที่นี้หมายถึงเทวดาค่ะ ซึ่งก็คือเทวดาที่เป็นต้นตระกูลของวงเทวันค่ะ คือองค์ปตารกาหลานั่นเองค่ะ
ยิ้มพลางทางต่อประสันตาปดเล่นต่อหน้าไม่อายใจครั้นซักไซ้ไล่หาความจริงยังก่อกลิ้งกลับลวงไปใหม่ชอบผลักให้พลัดลงไปคนอะไรเช่นนี้ก็ยังมีนะคะตรงนี้แสดงว่าอิเหนาเองก็รู้แล้วค่ะว่าประสันตาเนี่ยนะคะปลดกับตัวเองนะคะพูดปลดกับตัวเองแต่ว่าก็เข้าใจค่ะว่าประสันตานั้นอยากให้อิเหนานั้นคลายความกังวลลงค่ะบทนี้ค่ะเป็นบทชมดงนะคะเป็นบทที่นักเรียนจะได้เห็นบ่อยๆนะคะเวลาที่มีการออกข้อสอบต่างๆนะคะว่าพลางทางชมคณานกโผนผกจับไม้อึงมี่เบญจวรรณจับวันชาลีเหมือนวันพี่ไกลสามสุดามา นางนวลจับนางนวลนอนเหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรา จากกระพรากจับจากจำนันจาเหมือนจากนางสการวาตีแขกเต้าจับเต่าร้างร้องเหมือนร้างห้องมายารัศมีนกแก้วจับแก้วพาทีเหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมาตระเวนไพรร่อนร้องตะเวนไพรเหมือนเวนใดให้นิราศเสน่หาเขาโมงจับโมงอยู่เอกาเหมือนพี่นับโมงมาเมื่อไกลนาง คับแคจับแคสันโดษเดี่ยวเหมือนเปล่าเปลี่ยวคับใจในไพรกว้างชมวิหกนกไม้ไปตามทางคะนึงนางพลางรีบโยธีนะคะอันนี้ก็เป็นบทชมดงค่ะนักเรียนจะได้เห็นว่ามีวรรณศิลป์อยู่ตรงนี้นะคะก็คือการเล่นคำค่ะการเล่นคำพ้องค่ะเดี๋ยวเรามาดูในความหมายกันนะคะ ว่าพลางทางชมคณานกโผนผกจับไม้อึงมี่นะคะเบญจวรรณนะคะเบญจวรรณก็คือชื่อของนกค่ะส่วนวันชาลีนะคะก็คือชื่อของต้นไม้ค่ะเหมือนวันพี่ไกลสามสุดามานะคะก็คือวันวันในที่นี้ก็คือวันเวลานั่นเองนะคะสามสุดายังจำได้ไหมคะก็คือชายานะคะชายาของอิเหนาทั้งสามคนนะคะทีนี้เขาบอกว่าเล่นคำว่าอะไรเล่นคำว่าวันค่ะวันแรกคือชื่อนกวันที่สองคือชื่อต้นไม้และวันที่สามคือเวลาค่ะนางนวลจับนางนวลนอนเหมือนพี่แนบนวลสมรจินตรานะคะตรงนี้ก็พูดถึงนกนางนวลนะคะและก็อีกนางนวลหนึ่งก็คือชื่อของต้นไม้ค่ะและก็เล่นอีกนวลหนึ่งก็คือนวลที่แปลว่าผู้หญิงค่ะหรือนางอันเป็นที่รักนั่นเองค่ะจากกระพรากค่ะกับจับจากนะคะจากกระพรากก็คือชื่อของนกค่ะส่วนจากก็คือชื่อของต้นไม้นะคะเหมือนจากนางนะคะจากนางก็คือการลาจากนะคะอันนี้ก็เป็นการเล่นคำว่าจากนะคะแขกเต้าจับเต่าร้างร้องนะคะ แขกเต้าก็คือชื่อของนกค่ะส่วนเต่าร้างนั้นก็คือชื่อของต้นไม้ค่ะและส่วนร้างอีกหนึ่งร้างก็คือการจากไปค่ะมาถึงอีกบทหนึ่งค่ะนกแก้วจับแก้วพาทีนะคะนกแก้วก็คือชื่อของนกนะคะส่วนอีกแก้วหนึ่งนั้นก็หมายถึงต้นแก้วที่เป็นต้นไม้นะคะเหมือนแก้วพี่ทั้งสามสั่งความมาแก้วในที่นี้ก็คือคำเรียกนางผู้เป็นที่รักนั่นเองค่ะตระเวนภัยตรงนี้นะคะก็คือชื่อของนกค่ะส่วนร่อนร้องตระเวนภัยนะคะอีกตระเวนหนึ่งก็คือหมายถึงไปรอบป่านะคะเหมือนเวรนะคะเล่นคำว่าเวรนะคะ คือเวรกรรมนั่นเองค่ะอีกอันนึงนะคะก็คือคำว่าเขาโมงค่ะเขาโมงก็คือชื่อของนกเช่นกันค่ะส่วนโมงนี้นะคะก็คือชื่อของต้นไม้ค่ะอยู่เอกานะคะอยู่เอกาเอกาแปลว่าโดดเดี่ยวนะคะเอกาแปลว่าโดดเดี่ยวเหมือนพี่นับโมงนะคะแปลว่าเวลาค่ะอันนี้ก็เล่นคำว่าโมงนะคะคับแคนะคะคับแคคือชื่อของนกค่ะส่วนอีกหนึ่งแคก็คือชื่อของต้นไม้นั่นเองนะคะส่วนอีกคำหนึ่งคือคับใจนะคะคับใจอึดอัดใจค่ะ และโยธีก็แปลว่าทหารนะคะเมื่อได้พูดถึงทั้งหมดนี้แล้วนะคะสิ่งที่เห็นเนี่ยก็ไปเปรียบเทียบนะคะกับคิดถึงนางอันเป็นที่รักจริงๆก็มีการแต่งคล้ายๆกับการแต่งนิราศนะคะก็คือเห็นอะไรก็จะนึกถึงนางผู้เป็นที่รักค่ะชมวิหกนกไม้ไปตามทางคนึงนางพลางรีบโยธีนะคะแล้วก็พอชมนกชมไม้เสร็จแล้วเนี่ยก็นึกได้ว่าโอเคเราจะต้องรีบไปนะคะรีบไปเดินทัพไปต่อค่ะและทหารก็เดินการต่อไปค่ะ ทัพของอิเหนานะคะเดินทางแรมรอนในป่าอยู่หลายวันค่ะก็พบทัพของกรัตตปาตีค่ะที่มาคอยสมทบอยู่นะคะจากนั้นทั้งสองพระองค์จึงรีบเดินทัพไปยังกรุงดาหาต่อค่ะว่าแล้วสองกษัตริย์ก็จัดทัพพร้อมสับพหลพลขันเข้ากระบวนสมทบบรรจบกันแล้วยกจากที่นั่นรีบมา ครั้นถึงเนินทรายชายทุ่งแว่นแคว้นแดนกรุงดาหาจึงให้หยุดกองทัพตั้งพลับพลานะคะพลับพลาก็คือที่ประทับชั่วคราวนะคะส่วนพหลพลขันก็คือกองทัพใหญ่นะคะที่ต้องนามครุฑทาเกรียงไกรนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นการตั้งค่ายเป็นรูปครุฑนะคะ ส่วนทัพของท้าวกะหมังกุหนิงนะคะจำได้ไหมคะว่าครูเคยอธิบายไปว่าเราใช้นาคนะคะดังนั้นก็จะใกล้น้ำนะคะแตกต่างกันนะคะระหว่างทัพของอิเหนาและทัพของท้าวกะหมังกุหนิงค่ะ อิเหนาให้ยาสาไปบอกข่าวแก่ท้าวดาหาค่ะว่าตอนนี้เนี่ยพระองค์กับกรัตตปาตีเนี่ยยกทัพมาถึงเมืองดาหาแล้วนะคะ เมื่อนั้นพระปิ่นปักนคเรศสูงส่งนะคะซึ่งก็หมายถึงท้าวดาหานั่นเองค่ะแจ้งว่าอิเหนาสุริวงศ์มาช่วยรณรงค์ราวีมีความเกษมสันหันษา ดังได้ผ่านเมืองฟ้าราศีนะคะตรงนี้มีคำว่าดังนะคะที่เป็นการอุปมานะคะตอนนี้เนี่ยความดีใจนะคะของท้าวดาหาเนี่ยเหมือนกับตัวเองเนี่ยได้อยู่บนสวงสวรรค์เลยค่ะเมืองฟ้าก็คือสวรรค์นะคะด้วยนักดาเรืองอิทธิฤทธีเห็นว่าบุรีไม่อันตรายเพราะว่ามั่นใจในฝีมือของอิเหนานั่นเองค่ะว่าจะสามารถปกป้องเมืองของตนเองได้นะคะพระเปรมปรีดีใจอยู่ในพักมิให้ประจักษ์คนทั้งหลายนะคะจริงๆแล้วเนี่ยท้าวดาหาเนี่ยดีใจมากนะคะแต่ว่าไม่ได้ออกอาการมากนะคะเพราะว่าทุกคนก็รู้ว่าท้าวดาหาเนี่ยยังโกรธอิเหนาอยู่นะคะจึงแย้มเยื้อนเอื้อนโอดอภิปรายซึ่งหลานชายของเราอุตส่าห์มานะคะก็คือยิ้มเล็กๆค่ะเพราะว่าดีใจค่ะที่หลานชายของเรามาช่วยกันรบในครั้งนี้ค่ะ สุรานากงค่ะนำทัพไปสมทบกับทัพของอิเหนาและกรัตปาตีค่ะพอสุรานากงพบอิเหนาก็เล่าถึงความน้อยใจของท้าวดาหาที่มีต่ออิเหนาให้ฟังค่ะ
เมื่อนั้นระเด่นมนตรีใจหาญ ระเด่นมนตรีในที่นี้ก็คืออิเหนานั่นเองค่ะ
ฟังสุรานากงแจ้งการจึงตอบพจมานอนุชานะคะได้ฟังสุรานากงพูดนะคะเล่าให้ฟังว่าท้าวดาหานั้นโกรธเคืองตัวเองยังไงบ้างนะคะ
ซึ่งท่านขุ่นแค้นเคืองนัก
ก็ประจักษ์แจ้งใจไม่กังขานะคะกังขาก็คือความสงสัยนะคะบอกว่าไม่ถือโทษโกรธต่อพระผ่านฟ้านะคะพระผ่านฟ้าในที่นี้ก็คือท้าวดาหานั่นเองค่ะจะตั้งหน้าหักหานพานภัยจะตั้งใจรบให้ดีค่ะเสร็จศึกจะเข้าไปอัญชลี จะด่าตีก็ตามอัชฌาสัยนะคะก็คือถ้าเสร็จศึกเนี่ยจะเข้าไปขอโทษค่ะแล้วก็ท้าวดาหาเนี่ยจะว่าจะต่อว่าอย่างไรก็แล้วแต่พระองค์เลยนะคะเมื่อได้เกินแล้วก็จนใจตามแต่ภูวนัยจะปราณีค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพระองค์ไม่ให้อภัยนะคะแล้วแต่ว่าพระองค์จะปราณีอิเหนาแค่ไหนนะคะอิเหนามีบัญชาให้จัดทัพเตรียมรบกับทัพกะหมังกุหนิงค่ะ เมื่อนั้นพระผู้พงเทวาในราศีนะคะตรงนี้ก็คืออิเหนานั่นเองได้ฟังพระพี่เลี้ยงทูลคดี
จึงมีพระบัญชาการ
ตำมะงงจงเร่งไปตรวจตรา เกณฑ์พลโยธาทวยหาร เราจะออกหักโหมโรมรานนะคะ โรมรานก็คือการรบค่ะ รีบรัดจัดการให้พร้อมไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะก็เป็นการเตรียมทัพนะคะของอิเหนาค่ะ เพื่อที่จะออกไปรบกับทัพของท้าวกะหมังกุหนิงแล้วค่ะ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมีต่ออีกค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะฝากกิจกรรมท้ายบทเรียนให้กับนักเรียนค่ะ นักเรียนคิดว่าบทชมดงมีความดีเด่นด้านวรรณศิลป์อย่างไรบ้างนะคะ เมื่อสักครู่ครูก็ได้พูดไปบ้างแล้วนะคะ จงอธิบายและยกตัวอย่างประกอบค่ะ เขียนลงในกระดาษ เอ สี่ นะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน